ำคัญลิเกโควิดก็อย่างนี้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ หญิงเองให้นามว่าประภัสสรณเมืองไทยใต้แห่งนี้ มีพระสวามีให้นามว่าเพชรรัตน์มีราชโอรสด้วยกันทั้งสองคนแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งขนานนามเลย วันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะขึ้นเฝ้าเสด็จพี่เพชรรัตน์พระทูลถามว่าราชโอรสมีพระคู่มั่น อยู่ที่เมืองไทยเหนือ ขึ้นเฝ้าเสด็จพี่เลยจะดีกว่า แข่งเรือ แข่งพายเขาแข่งกันได้คุณนายเจ้าขา แข่งบุญ วาสนา เขาบอกกันว่าหมดยา คุณเอ๋ย เนินตั้งคู่ เรือ เสือยังคู่ป่า หนุ่ม ยังคู่สาว ดาวคู่ฟ้า วิไล ละ ไม่เพอแฟกถ้ายังไม่ถูกสเปค โปรดจงเมตตา
ละครดีๆสิ่งไหนดีจดจำไปเป็นตัวอย่างสิ่งไหนไม่ดีอย่าจดอย่าจำฟังว่าอาการแสงด้วยเท เดี๋ยวอีกสักครู่ พบกันอย่างแน่นอนครับ กับผู้จัดการส่วนตัว ของพระเอกสู้บอยก้องภพสกุลเพชรรักไทยก็มาเด้อ
ผมและสามารถฟังพระเอกภาคภูมิลูกบ้านโพ พระเอกซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดนครนายกฝากกันไปด้วยช่วยกันอุปการะ
กรรมการแซงของทายาทลิเกดังนะครับแห่งจังหวัดนครนายกครับทายาทของคุณพ่อมนตรีลูกบ้านโพ
องค์จอม กษัตริย์ มี สุข พระเป็นประมุข ครองเมือง ทรงสร้างความดี ไว้จนไก เดือง ไม่เคยมีเรื่อง ซ่อนเล่น พระใช้ความเป็นธรรม นำทาง จึงอยู่กันอย่าง ร่มเย็น
ชาติใดไรรักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลหากชาติใดย่อยยับลงอับจนประชาชนจะเป็นสุขได้อย่างไรแม่นบอก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อนุญาต
เชิญพระเจ้าค่ะ
ตามสบายพระเจ้าค่ะ ทำไมเราสั่นจอกดอกแจ๊กแจ๊ก เขามีแต่เยียวยา มันน่าแปลกใจซะเหลือเกิน
พรใดล้ำพรใดเลิศ พรใดประเสริฐจงเกิดแก่ทุกคนณสถานที่แห่งนี้เถิด
ที่ข้าอยู่โกหัวตัวองค์ปิ่นประมุขปกกินแล้วก้าวข้าพเจ้าอำมาตย์ญาติละอาถวายบังคมเจ้ามาค่ะ
อามาตย์ย่าระอา
พระเจ้าค่ะ
ยังดุดันเหมือนเคย แล้วท่านเล่า
ก้าวของฉันหลวงกล้ากล่าวถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
วันนี้ที่ข้าพเจ้าเพชรรัตน์ รับสั่งให้เหล่าทหารน้อยใหญ่ขึ้นสู่ท้องพระโรงหลวง ข้าพเจ้าเองต้องการที่จะปรึกษา ด้วยครั้งหนึ่ง ผืนแผ่นดินไทยใต้และไทยเหนือนั้น เคยมีข้อตกลงกันไว้ว่า ถ้าหากแม้ว่าผืนแผ่นดินใดก็แล้วแต่ มีราชโอรสหรือราชธิดาที่ไม่ตรงกัน จะต้องทำการมั่นหมาย ด้วยณขณะนี้ ผืนแผ่นดินไทยใต้ของเรานั้น มีราชโอรสด้วยกันถึงสองพระองค์
เป็นราชสองพระองค์ และแผ่นดินไทยเหนือนะพระเจ้าค่ะ
เราเองก็หารู้ไหม ว่ามีราชธิดาหรือราชโอรส แต่ทว่าไปแล้ว วันนี้ข้าพเจ้าต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่พื้นแผ่นดินไทยเหนือ เพื่อที่จะทำการมั่นหมาย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ก้าวของฉันพร้อมด้วยทหารน้อยใหญ่ทุกคนอยากจะรู้เสียเหลือเกินว่าการมั่นหมายในครั้งนี้ทั้งสองพระองค์จะนำสิ่งของสิ่งใดไปทำการมั่นหมายพระเจ้าค่ะ
สิ่งที่ข้าพเจ้า จะทำการมั่นหมายนั้น ก็คือสร้อยเสมาสืบสกุล
สร้อยเสมาสืบสกุล
เป็นอะไรหรือเปล่าญาติละอา
สร้างความตกใจให้กับศาลตะปู่บ้าน
เปล่าพระเจ้าค่ะ
ท่านขวางโลก เหงื่อท่านเยอะนะวันเนี้ย
มันแปลกๆยังไงไม่รู้อย่าว่าแต่ข้าเลยองค์หญิงก็เหมือนกัน
การไปครั้งนี้
พระยาค่ะ
หลวงก้าให้จัดเตรียมกองเสลี่ยง มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นแผ่นดินไทยเหนือคอยอารักขาข้าพเจ้า พร้อมด้วยประภัสสรก็แล้วกัน
รับได้เก้าพะยะค่ะ
ส่วนอามาตย์ญาติละอาระหว่างที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ ขอฝากพื้นแผ่นดินไทยใต้ ให้ท่านดูแลเพียงชั่วครู่เมื่อเสร็จกิจแล้วข้าพเจ้าจะรีบกลับมา
ไม่ต้องเป็นห่วงคุณเจ้าค่ะ
เร่งเดินทางเถิด
บ้านเมืองของพระองค์ท่าน
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
เก้าหม่อมฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเชิญพระองค์เสด็จพุทธเจ้าค่ะ
เปรียบเสมือนฝากเมืองไว้กับเสือฝากเนื้อไว้กับหมา
พร้อมด้วยเจ้าหลวงค่ะ
ดูแลให้ดีด้วยท่าน
อะไรจะเกิดขึ้น
หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล ทุกคนเห็นทุกคนรู้ บัดเดี๋ยวนี้ทั้งสองพระองค์หมายมุ่งหน้าสู่แผ่นดินไทยเหนือเอาสิวะอำมาตย์ยะลาต้องการที่จะเป็นใหญ่การในครั้งนี้ต้องการชีวิตของทั้งสองพระองค์แต่ทำงานคนเดียวเกรงว่ามันจะไม่สำเร็จ นึกขึ้นได้กลับไปที่บ้านขอความช่วยเหลือจากไอ้จันลูกชายจะดีกว่า
หมายได้ทางมุ่งหน้าหาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับช่วงฉากนี้พบกับลูกชายของย่าละอา พบแล้วชั่วโมงหา ชั่วโมงแรก สุดยอดดาวตลกจากอำเภอด่านขุนทด ดาวตลก ระดับหัวหน้าคณะผู้นำทีมงานพบกับดาวตลกสมองใส รักไทยภูทรนี่แหละครับดาวตลกลูกครึ่งพ่อ
พ่อเป็นอะไร
เขาเป็นแขก
เขาเล่นแล้วนี่หรือว่ายังไง กูก็ไม่รู้คือกันเห็นมึงจะกึกตะกัก
กูตื่น
นี่เล่นมุกซ้ำเขานี่ กูบอกแล้วอย่ามาเล่นทีหลังเขา
ยังไง
มาตั้งแต่วันแรกเล่นกลางวันก็ได้ดู แล้วแต่ใครจะดูไม่ดู
ไอเหอะ
บอกไปเลยบอกไปเลย
ทำไม
เห็นสนใจว่า
นี่ วันนี้ลิเกดีอยู่ดอกเด้อ
ยังไงพี่
ดาราหนังจีนมาดูนะ
ใคร
นั่งอยู่ดูนางพญาผมขาว นั่งใกล้ๆกับกำเนิดเจ้าแม่กวนอิม คิดถึงยี่ตายไง วันนั้นโทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์
โทรไปไหน
เข้าตู้เย็น
บึ้ง
นางเที่ยวบ้านพี่ไหม
แม่
เที่ยวไหม นางดีๆเด้ง ห่อหมกยีโอก
ห่อหมกอะไร
ว่าจะรู้นี่เชื่อไหมไม่มีตอนไก่หรอก
ทำไมอ่ะ
มีแต่ใบออดำปี
บึ้ง
ผมน่าอายจังนะ
ยังไง
ไปเก็บมันนอกนะ ไม่กล้ามาเล่นนะป่วยมาก็ไม่รู้ว่าโรงลิเกอยู่บนไหนโบ เอารถไปจอดบอกดูแถววงดนตรีนู่นคิดว่าจะลงลิเกใหญ่ใหญ่ พอรับไปรับมารู้สึกเขาลือหนีจอย หาบรินไม่ได้เนี่ยคุณเลยเก๋บ้านนอกจ้า นาง ฟันดำปีน่ะลงไปดูดปากจะจวบ
เจ้าชู้
ประตูผี เอาเท้าให้เจนิดดูไม่ลองดอกเพลงวันนี้
วันนี้ร้องก่อนด้วยเว้ย
ลองก่อนเลยคนฟังก่อนกู
ปกติรักไทยเป็นลิเกคอนเสิร์ต
โอ้ชีวิตฉันนานา ชะตา มันขาดขึ้นเชียง เอาพ่อฉันเป็นกะเลียง เอาแม่ฉันเป็นกะลี ปู่ฉันเป็น นิโก นิโกย่าฉันเลยเป็นโสเพณี
นี่เป็นกรด้นใหม่เลย
ก่อนใหม่ ผมมันจำไม่ได้ ขอบคุณเด้อที่ให้รางวัล100นะก็จะเก็บไว้
เก็บไว้ทำไมฮะ
เอาเพราะว่าฉันนี่เป็นคนกตัญญู จะเก็บช่วยพ่อช่วยแม่ทุกวันที่1วันที่16
เฮ้ย
อย่าไปเล่นหลายหวยมันไม่ดีดอกโด
ยังไง
เมื่อไหลเมื่อนามาหลายแล้ว
อ่ะฮะ
ละเล่นสการพนันนี่หมาเห่าก็95จะเป็นแล้วเขาดูไก่เถอะ นี่เก๋บ้านนอกได้ฉีดยากันมาบ้าหมดแล้ว แกกลัวอะไรพวกฉันนักหนาขนาดฉันยังกลัวพวกแกเลย นั่งละโงกละเงินพวกมันมาเข่าสินจะโดน แต่เงินผู้สูงอายุยัง ได้ยัง อ้าว เอ้ยแม่เจ้าคุณ ขี้เลก็ขี้เลดันไม่มีปากพูดจริงเนาะ วนหาเรื่องออกจากโคราชไม่ได้ ใช้มีชื่อว่าจัน จันเองนะแม่ก็ตายแล้วนี่พ่อชื่ออำมาตย์รับราชการชยาลาแกเอ้ยฉันยี่ลอยฟังดู ให้ตังค์ฉัน5 บาทพาข้าวสาร3 กระป๋อง3 เดือนยังไม่เคยกลับเลยฉันก็จะเป็นไงเป็นคนขี้ข้านเล่นการพนันดีกว่าสนุกดี ไอ้มึงก็
มาแล้วครับมาแล้ว ลูกเดินทางมาลูกชายมาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วเดี๋ยวกูขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อ
มา ทำไม
นางมาให้พี่
พี่หรือผี
เอาแล้วแต่มึงจะคิด ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับคือค่าตัดอ้อย แกเป็นเจ้าของป่าอ้อยกูรับจ้างได้แกพึ่งเอามาให้นี่แหละ นะ
หนีบดีๆไปหนีบหัวลานก็อีกซะ
หนีบดีๆเด้อ ไม่ต้องเขินดอกจ้า สำงามไว้วันนี้ใส่ทอง
รูปร่างมึงไม่หนาเซลคนเป็นเนาะ
โอ้ย โอ้ยแขนชาเฮ้ย
เป็นไร
วันนี้แขนชา ขาก็เฟ
โอ้
ไม่กูอยากเล่นจนถึง6 โมงเช้าเด็ก
มึงจะเล่นให้ใครดู
ยังมีใครมาดูกูมีมั้ย ทำไมอ่ะเขาว่ากูบ้ากูก็ไปแม่ตลาดแม่กิมเฮง
เล่นถึง6 โมงเช้ารถขยะก็จะเก็บมึงไปเท่านั้นแล้ววะ
เก็บไปทิ้งถึงขนาดหนังเสนอเจ๊จึงม้วนผ่าไปทิ้งบ้านเขาแล้ว
ไม่รู้ว่าจันลูกชายอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองเรียกดูสักหน่อยเพราะว่ามันเป็นชอบไปเล่นการพนันไอ้จันไอ้จันเว้ย
เฮ้ย ไอ้แดงนี่
เออ
ไอ้แดงมานี่
เออ
ชวนกูไปเล่นไพ่เล่นโบกใช่ไหม
ถูกต้อง
วันนี้กูไม่ได้ไปดอกพ่อกูที่มา
มึงกลัวด้วยเหรอพ่อมึง